รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมกุลกิติคุณตันสุหัสทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอเช่นเดียวกับคนต้นเรื่องของเราที่ส่งเรื่องราวมายังรายการครับอยากให้เราเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของเธอซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีคุณพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่คุณพ่อเนี่ยก็เสียชีวิตลงไปแล้วเธอและคุณแม่เนี่ยจึงต้องกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัวแทนคุณแม่เนี่ยต้องรับหน้าที่ดูแลคุณย่าซึ่งตาบอดและเป็นผู้ป่วยติดเตียงและยังต้องดูแลลูกสาวคนโตซึ่งพิการทางสมองตัวเธอที่ส่งเรื่องราวมายังรายการเนี่ยก็ยังมีลูกเล็กที่ต้องดูแลเธอจึงทำงานเป็นเสมียนอยู่แถวปากซอยบ้านเพราะว่าจะได้มีเวลาดูแลครอบครัวครับรายได้ไม่พอจึงสั่งเค้กมาช่วยกันขายผ่านช่องทางออนไลน์หา2ทางแล้วเนี่ยรายได้ไม่พอใช้เลยครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของครอบครัวเทศรัฐได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ เราตามหาคุณชมพูนุชกัน ร้านไหนเนี่ย อันนี้ไม่น่าใช่ นิปปอนเพนนี่เนี่ยเหมือนจะเป็นร้านนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่นี่มีพนักงานชื่อคุณชมพูนุชไหมครับ อ๋อสวัสดีครับคุณชมพูนุชใช่ไหมครับ ครับผมกุลนะครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมาที่เรานัดกันไว้นะครับ อันนี้ผมมารบกวนหรือเปล่าครับเนี่ย ขอบคุณครับนี่กำลังทำงานยุ่งอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวจะเข้าไปดูที่บ้านแล้วค่ะ
ดีเลยครับพอดีผมทราบมาว่าที่บ้านเนี่ยขายเค้กด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็อยากกินเค้กอยู่พอดีเลยเดี๋ยวขอตามกลับไปที่บ้านด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูขอเคลียร์เอกสารแป๊บหนึ่งนะแล้วหนู
ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
อ๋อน้องชมพูนี่มาทำงานที่นี่ได้ปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วอยู่ในตำแหน่งเสมียนนะครับเป็นเด็กดีขยันแล้วก็กตัญญูครับทำงานได้ดีครับก็เห็นรับเค้กมาขายผมก็มีอุดหนุนเขามาทานด้วยก็อร่อยดีครับ
นี่เราเดินจากปากซอยมาเนี่ยระยะทางประมาณกี่เมตรกี่กิโลครับเนี่ย
หนูว่าน่าจะประมาณโลกว่านะพี่
โลกว่าโลครึ่งอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเดินก็ประมาณ15 นาทีอะค่ะ
15 นาทีเลย
กว่าจะถึง
แล้วนี่เดินไปกลับงี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ทุกวันค่ะถ้าคนไม่เคยเข้าก็จะไม่กล้าเข้า
ไม่รู้ว่ามีซอยตรงนี้
แล้วก็มืดมากเขาไม่กล้าเดินเข้าไป
โอ้จริง นี่ขนาดกลางวันผมดูแล้วผมยังแบบไม่คิดจะเดินเข้ามาเลยนะ
ใช่เพราะว่ามัน เหมือนเป็นป่าพี่
ใช่เหมือนมันเปลี่ยวมากมันไม่มีอะไรข้างในเลย
ใช่
เนี่ยเดินสวนกันยังยากเลย
ใช่ค่ะ <laughs> นี่บ้านหลังนี้ค่ะ
เนี่ยแหละครับ
นี่มีป้ายขนมด้วย
บ้านขนมอ๋อนี่เลยเฮ้ยมีคนรู้ไหมครับว่าเราจะมากัน
ยังไม่มีเลยค่ะพี่ใช่
ไม่มีเลย เอาไปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยกำลังกินข้าวกันอยู่เลย
จ้า ก็มาแล้วอ่ะ
มาแล้วครับรายการขอเพียงแค่เขียนมานะครับ
ออกมาได้เหรอคะ
ใช่ครับมาแล้วครับ
ตามเก็บไปตาม
เอากินต่อได้
กินก่อนได้ครับกินได้กินได้กินเลย
ไม่เอาไม่เอาแม่อิ่มแล้วไม่เก็บไว้ได้
ไม่ใช่ยายตื่นเต้นแน่เลย
เอาตื่นเต้นเหรอฮะ
ส้มพี่ส้มนั่ง
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส้มสวัสดี
ไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่าจะมาวันนี้สวัสดีครับ
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
อิ่มแล้วเหรอครับ
จ้ะ
อีกนิดนึงไหมครับอีกสักคำหนึ่ง
เอา
นี่
ไม่ต้องนั่งตักทานได้
แหมอยากเห็นพิธีกรว่ารูปหล่อแค่ไหน
สนทนามันบ่นไม่ได้ นี่ไง
โอ้โห ครับ
อ่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนนี้คุณย่าใช่ไหมครับ
จ้ะ
ตอนนี้ก็คุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุดามั่นวาจาค่ะ
เป็นลูกสะใภ้เนาะของบ้านนี้
ใช่ค่ะคุณย่าสุ
แล้วก็คนนี้แหละครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อสวัสดิ์ค่ะ
คุณสุรีรัตน์เทศรัตน์ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ชื่อพี่ส้มเป็นพี่สาวใช่ไหมครับคนนี้
ใช่ค่ะเป็นพี่สาว
พี่ส้มอันนี้ที่พี่ส้มเขาต้องนั่งพื้นเนี่ยนะครับเพราะว่าพี่เขาเดินไม่ได้ยืนไม่ได้เลยนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณชมพูนุชน้องชมพูนุชนะครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ค่ะ ใช่ มิ้นท์ค่ะ
น้องมิ้นน้องมิ้นปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ 24ค่ะ
24โอ้เด็กอยู่เลยนะครับนี่คือห้องที่ใครอยู่บ้างครับตรงนี้ห้องนี้
ก็มีคุณย่าคุณพี่แล้วก็มีแม่แวะมาดูบ้าง
คนอื่นๆล่ะครับ
หนูจะอยู่ห้องข้างๆมีหนูมีแฟนหนูแล้วก็มีลูกหนูแล้วก็มีหลานใช่
ห้องนู้น4คน
ใช่ค่ะ
ห้องนี้3คนหลานนี่ลูกใครครับ
ลูกพี่สาวค่ะ
ลูกพี่สาวแล้วพี่สาวอยู่ไหนครับ
เขาไปไปมามาอะไรเงี้ยเขาทิ้งลูกไว้ตั้งแต่เขาขวบครึ่งนะคะ
เขา ตั้งแต่
ตอนนี้ประ
หลานขวบครึ่งตอนนี้
ใช่ 8-9 ขวบแล้วค่ะ
โอ้โหแฟนล่ะครับแฟนช่วยกันทำงานยังไงฮะ
ก็แฟนเป็นไรเดอร์ค่ะ
ครอบครัวนี้มีสมาชิกทั้งหมด7คนเช่าอยู่2ห้อง
ค่าเช่าห้องละประมาณ3,000ค่ะห้องละนะ
ห้องละ
ห้องละ 3,000 สองห้องก็ 6,000
3,000 บาท 2 ห้องก็ แล้วน้องมิ้นเนี่ยเป็นเสมียนอยู่ที่ร้านนั้นเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ
ใช่ 10,000ค่ะ
จ่ายค่าห้องไป2ห้องก็เหลือแค่ 4,000 ใช้กัน7คนจากแฟนได้มาอีกเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
แฟนมันไม่แน่นอนนะคะพี่บางวันก็200เติมน้ำมันอีก
เติมน้ำมันอีกจะพอเหรอครับ
ก็ไม่พอค่ะพี่ก็เลยต้องเอาเค้กมาขาย
ก็ลำบากนะคะเพราะว่าคุณยายก็มองไม่เห็นแล้วก็เดินไม่ได้พี่ส้มถึงแกจะเป็นแบบพิการทางสมองอะไรเงี้ยแต่แกก็คุยรู้เรื่องอะไรเงี้ยเขาเดินไม่ได้ค่ะเขาต้องคอยถัดเข้าห้องน้ำตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็มีน้องนะคะดูแลครอบครัวแล้วก็มีลูกเล็กด้วยอะไรเงี้ย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป จาก
ทำไมเลือกเค้กมาขายแล้วทำไมเลือกอย่างอื่นเพราะอะไร
เหมือนคนมันเกิดทุกวันอะพี่ยังไงเราก็น่าจะขายได้คือหนูขายเค้กวันเกิดคือคนมันเกิดทุกวันอยู่แล้วอะพี่
ครับ อ๋อขายเค้กวันเกิด
แต่ว่า ใช่แต่ว่ามากน้อยก็แล้วแต่วันแล้วก็เริ่มแรกก็คือแช่ตู้ธรรมดาเงี้ยค่ะพี่คุยกับทางร้านว่าหนูสต็อกเยอะไม่ได้เพราะว่าหนูไม่มีตู้เขาก็เลยให้เช่าตู้
อืม อืม แค่เค้ก
ใช่เอาไว้แช่เค้ก
แล้วตอนนี้รับมาเยอะไหมครับ
ตอนนี้อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ20ก้อนแต่ว่าบางอาทิตย์ก็เหลือนะคะพี่เหลือก็คือต้องทิ้ง
ถ้าเกิดขายสมมติขายหมด20ก้อนเลยได้เท่าไหร่
ก็1,400
ประมาณ 1,400 ขายก้อนละเท่าไหร่ครับ
ถ้าขายใน LINE MAN นะพี่มันก้อนละ399 บาท
ขนาดไหนครับเค้ก
1 ปอนด์
แล้วถ้าไม่ LINE MAN ล่ะครับ
ขายทาง Facebook ค่ะก็280ก็หนูก็จะลงใน Google Map ไว้บางคนเขา search หาร้านเค้กแถวจรัญสนิทวงศ์เนี่ยมันก็จะขึ้นร้านหนู
ทำไมราคาถึงต่างกันขนาดนี้ครับ
ใน LINE MAN เขาจะหักค่า GP ของเขาอะค่ะ 32%
ขาย399ก็เท่ากับ400หักไป128บาท
จะเหลือประมาณ270 บาท
ก็ใกล้ๆกับที่เราขายในหน้า Facebook อย่างถ้าเหลือเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเหลือประมาณกี่ก้อนครับ
ใช่ใกล้ๆกัน ประมาณ 3-4 ก้อนค่ะ
ได้นิดได้หน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย
ใช่ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
อ่ะ 3,000 บ้าง 3,000 นิดๆบ้างเนี่ยบวกกับเงินเดือนที่เหลือแต่ละเดือนอีก 4,000 น่ะพอหรือยังครับ
ไม่พอหรอกค่ะพี่สมาชิกมันเยอะคุณย่าอีกค่าแพมเพิร์สอีกพี่สาวอีกค่ากินอีก
ครับ
ลูกอีกค่านมอีกใช่หลานนี่ก็มีค่ากินอะเนาะแต่ว่าลูกนี่ก็ค่านมค่าแพมเพิร์ส
ครับ ดูยังไงก็ยังไม่พออยู่ดี
ใช่
ไม่พอแล้วทำยังไงอีกล่ะหาจากไหนอีกล่ะทีนี้
เบิกล่วงหน้าเฮียมาด้วยเฮียเขาก็จะช่วยแล้วก็คือหักคือเงินเดือน10,000นี่ไหนจะหักเดี๋ยวหักที่เบิกมาอีกล่วงหน้าเลยมันไม่เต็มหมื่นหรอกค่ะพี่
ไม่เต็มหมื่นด้วย
ใช่ก็คือเบิกแต่ว่าถ้าเดือนไหนแบบก็บอกเฮียเขาว่าเฮียอย่าเพิ่งหักนะเงินไม่พออะไรเงี้ยเฮียเขาก็โอเคโอเค
แปลว่าเดือนนึงก็เหลือไม่ถึง 4,000 ช่วยเหลือกันไปใจดีนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนเนี้ยติดเฮียอยู่เท่าไหร่ครับทั้งหมดแล้ว
ติดเฮียอยู่ประมาณ24,000
เขาอาจจะขอเบิกเงินล่วงหน้าแล้วก็ช่วยเหลือไปครอบครัวเขามีปัญหาหลายอย่างเด็กขนาดนี้รับเรื่องก็รู้สึกว่าสงสารแล้วก็อยากจะช่วยเหลือ นะ
จากที่ฟังดูเนี่ยหามายังไงก็ดูจะไม่พอดูแลคน7ชีวิตมีทั้งคนเจ็บคนป่วยคนแก่กับเด็กอายุ24ที่ต้องเป็นเสาหลักหาเงินแต่คนเดียว
เหนื่อยค่ะ ก็ต้องไหวค่ะ มันท้อไม่ได้หรอกพี่ มันหลายคนอะ
ร้องไห้บ่อยไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
แต่ร้องไห้ออกมาก็ระบายออกมาได้แค่นั้นแล้วก็กลับไปสู้ต่อ
สงสารแม่ แม่เหนื่อย
คุณแม่ก็เหนื่อยเนาะต้องดูแลทั้งย่าทั้งพี่สาวช่วยดูแลเด็กๆอีกตอนเราไม่อยู่
สงสารลูก เขาต้องมารับภาระเยอะๆ
จากเมื่อก่อนที่คุณแม่ก็ทำงานด้วยได้ช่วยกันได้ตอนนี้ต้องมาดูแล
ใช่อ่ะ มาดูสองคนนี้ย่ากับพี่ส้ม
คนป่วย ตอนเห็นน้องมิ้นเหนื่อยเนี่ยเราพูดกับน้องมิ้นว่ายังไงบ้างครับ
สู้ๆไปลูก คนที่ลำบากกับเรายังมีเยอะแยะ
ก็หนูยังถือว่าโอเคหนูยังมีแม่อยู่ตอนนี้ หนูก็ยังดียังมีเขาอยู่
กำลังใจสำคัญของเราเลยคือคุณแม่
ค่ะกับลูก
กับลูกนะครับ
ตั้งแต่อยู่กับเขามานะคะไม่เคยเห็นน้ำตาเขาเลยนะคะแต่รับรู้ได้เลยว่าเขาคงจะร้องไห้อะค่ะเพราะว่าตั้งแต่อยู่กับเขามาก็คือแบบเขาสู้อะค่ะเขาแบบเขาแค่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นน้ำตาเขาแค่นั้นเองอะค่ะ
ขอถามเลยนะครับว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยพลิกผันมาเป็นแบบทุกวันนี้ครับ
คือตอนแรกคุณพ่อเสียยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะยังมีแม่ทำงานอยู่เมื่อก่อนอะย่าเขานั่งอยู่ตรงพื้นเงี้ยแหละค่ะแล้วเขาเดินแล้วเขาก็ลื่นล้มลงมาตรงเนี้ยค่ะเพราะแกแก่มากแล้วก็เป็นเรื่องหัวใจไหนจะความดันแล้วแกก็ปวดมากคือกว่าจะผ่าได้คือวิ่งไปโรงพยาบาลเป็น10กว่ารอบเขาบอกว่าเตียงเต็มเตียงเต็มหนูไปยกมือไหว้ขอเขารับย่าเถอะไม่มีที่ไปแล้ว
อืม ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วกลับมามันไม่มีใครดูย่า แม่ก็ต้องออกจากงานมา
สองคนนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนอกจากพี่เขามาช่วยเหลือเขาถ้าดูสองคนนี้อยู่ปุ๊บมี
เรา
LINE MAN เข้าพี่ก็ไปวิ่งส่งขนมเค้กไลน์ให้ LINE MAN เดินกลับมาดูเขาต่ออีกส่ง LINE MAN เสร็จ
ภาระหนักเหมือนกันนะครับคุณแม่ต้องดูแลคนแก่ดูแลผู้พิการดูแลเด็กๆอีกไหนจะต้องคอยวิ่งประสานงานส่งเค้กให้อีก
ก็เหนื่อยอ่ะมีลูกมีหลานเห็นกันอยู่กันแบบพร้อมหน้าแล้วก็มีกำลังใจ ต่อสู้ต่อไป
มันก็ท้อแหละแต่เราทำยังไงได้บ้างล่ะเรานอกจากเราจะต้องสู้กันไป แล้วหนูก็จะประคับประคองครอบครัวของหนูไปเท่าที่เด็กอย่างหนูจะทำได้
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธอ
ก็สงสารแต่น้องเขาเป็นคนขยันนะคะเขาก็ทำหมดอะค่ะมีอะไรที่แบบพิเศษเขาก็ไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาขยันรักดีอะเด็กอะอันนี้เขาก็ทำงานตั้งแต่เขาเรียนจบแล้วเขาก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องมิ้นเป็นคน เข้มแข็งมากนะครับแล้วก็เป็นคนเก่งมากวัยเพียงแค่นี้เนี่ยทำได้ขนาดนี้เนี่ยมันสุดยอดมากแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวมันต้องดีขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
สนับสนุนโดย ครั้งแรกที่คนไทยจะได้กินไก่มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ ซีพี
เธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบา
คุณย่าเนี่ยมีคนรู้จักส่งเรื่องของคุณย่าและครอบครัวเนี่ยมาทางรายการ
แล้วเขาบอกด้วยเขาดูทุกอาทิตย์ช่อง22
โหเป๊ะมากครับข้อมูลแน่นมากจริงๆครับแฟนพันธุ์แท้รายการสวัสดีครับคุณลินดาใช่ไหมครับ
แก ใช่ค่ะ
พวกผมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox นะครับ
อ๋อที่เป็นพิธีกรใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่คุณลินดาดูรายการของเราแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วก็ส่งเรื่องมาให้ทางคุณย่าวันนี้มาแล้วนะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้คุณเจริญเจริญนะคะ
สาธุครับ
ดีใจมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่พี่มาถ่ายทำ เดี๋ยวดีใจมากเลยนะคะพี่ อย่าลืมหมดไปอุดหนุนเค้กนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
ไปครับไปดู เค้กในตู้ของน้องมิ้นนะครับ
นี
นี่โอ้ยนี่เหลือนิดเดียวแล้วนะครับ
่ ใช่
อันไหนมีแบบจองไปแล้วมั้งครับ
อันนี้คือลูกค้าจองไว้แล้วเดี๋ยวต้องไปส่ง อันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นตามแบบเดี๋ยวต้องไปส่ง
ทำไมไม่มีหน้าเลยครับ
คือเดี๋ยวเขาจะเอามงกุฎใส่ตรงนี้
อ๋อ
ก็เลยให้เราเว้นตรงนี้ไว้
ชอบมากเลยหน้านี้ <laughs> เกิดมาทำไมก่อนนะครับ
อันนี้ขายดีมากค่ะ
อันนี้ขายดีมากใช่ไหมครับมีคนจองหรือยังครับกล่องนี้
กล่องนี้ยังค่ะ
ยังนะยังไม่มีพี่จองเลยนะเดี๋ยวพี่จองไว้เลยเดี๋ยวพี่ซื้อลายน่ารักมากหลายๆลายส่วนมากจะเป็น Happy Birthday เนาะถ้าอยากได้ลายอื่นหรือคำอื่นก็สั่งไว้สำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งได้เลย
ถ้าอยาก สั่งได้เลยค่ะ
ครับโทรสั่งก็ได้สั่งใน Facebook ก็ได้นะครับผมก็สั่งกันมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะ1ก้อนเหมือนกันวันนี้
โทรสั่งก็ได้ ได้เลย
<laughs> ตอนนี้นะครับมี LINE MAN เข้ามารับเค้กพอดีเลยนะครับระหว่างที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ นี่นะครับ LINE MAN สวัสดีครับพี่ LINE MAN
ครับผมสวัสดีครับ
ปกติมารับที่บ้านนี้บ่อยไหมครับ
ช่วงนี้ก็บ่อยหน่อยฮะ
อาทิตย์หนึ่งมากี่ครั้งครับ
อาทิตย์หนึ่งก็4-5 วันได้
โอ้โหอาทิตย์หนึ่ง4-5 วันเลยนะครับรู้จักครอบครัวเขามากน้อยแค่ไหนไหมครับ
ตัวผมเองรู้จักกับแฟนเขาใช่
ที่ขับแกร็บด้วยกันเหมือนกันโอเคครับขอบคุณมากครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ใช่ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวกลับมารับใหม่
ใช่เดี๋ยวมาอีกรอบหนึงครับ
หมดเหรอ
หมุดเบอร์
โอเคพี่เต้ฝากเก็บตังค์ปลายทางให้หน่อยนะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ โอเค ขอบคุณค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย100 100ที่ปฏิทินเนี่ยครับ
กู้เงินบังค่ะ
อ๋อแสดงว่านอกจากที่น้องมิ้นบอกว่าเบิกล่วงหน้าจากเฮียที่ร้านแล้วเนี่ยมีเงินกู้อีกเหรอครับ
ค่ะมีกู้ค่ะส่งรายวันค่ะวันละ100 บาท
นี่ขนาดว่าทำงานด้วยขายเค้กด้วยเบิกล่วงหน้าแล้วมันก็ยังไม่พอใช้อีกเหรอครับ
ยังไม่พอค่ะ
เลยต้องกู้อีก
ต้องกู้
วันนี้เราได้มารู้เรื่องราวความเป็นนักสู้ของครอบครัวนี้นะครับน้องมิ้นเนี่ยอายุเพิ่ง 24 ต้องมารับภาระอะไรขนาดนี้ขอให้น้องมิ้นเนี่ยก้าวผ่านอุปสรรคทั้งหลายไปได้เร็วๆขอให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นในเร็วๆนี้เลยนะครับและวันนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนักสู้เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทครับ คุณแม่ครับน้องมิ้นครับ 10,000 บาทเนี่ยจะนำไปทำอะไรครับ
ก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็เอาไปลงเค้กเพิ่มแล้วก็เอาไปใช้หนี้
และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะช่วยครอบครัวของน้องมิ้นนะครับสามารถส่งกำลังใจมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับอยากให้ครอบครัวนี้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้เร็วๆนะครับสำหรับเด็กอายุ 24 ที่ต้องดูแลครอบครัวทั้งครอบครัวเนี่ยมันหนักมากนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันส่งกำลังใจกันมาเยอะๆนะครับใครนะครับที่อยากจะอุดหนุนเค้กน้องมิ้นนะครับสามารถสั่งได้ทางเพจไหนครับ
ชื่อว่ามิ้นท์ชมพูนุชหรือไม่ก็ LINE MAN ก็ตามชื่อนี้เลยค่ะบ้านขนมและพีพันธ์ by ฟาซีเบอร์โทรศัพท์ 0954161748 ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็สั่งโดยตรงเลยนะฮะจะได้
เดี๋ยวมิ้น ใช่เดี๋ยว
ถือว่าช่วยเหลือกันเต็มๆ
ใช่แล้วก็ถ้ามิ้นเลิกงานมิ้นจะวิ่งไปส่งให้เลยค่ะ
ครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้แบบนี้นะครับต้องขอบคุณ CP และ CP Retailing ครับและสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตแล้วอยากบอกต่อนะครับสามารถเขียนมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือเข้าไปเขียนเล่าเรื่องราวได้ที่เพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่และก็เบอร์ติดต่อด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักข้อนะครับถึงชีวิตจะมีความลำบากแต่ก็ผ่านไปได้ไม่ยากเพราะความรักจากครอบครัวขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับวันนี้ผมกุลกิติคุณตันสุหัสครอบครัวน้องมิ้นและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 16:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สวัสดีครับ
ขอให้รายการของคุณอยู่คู่กับคนจนนะคะ นานๆเลยคุณจะได้เป็นร่มโพล่มไทรช่วยเหลือคนจนนะคะ อย่างน้อยเนี่ยย่าเนี่ยได้รับเงินเนี่ย โอ้ยย่า พูดไม่ออก ย่าดีใจดีใจดีใจเหลือเกินค่ะ จะได้เหมือนต่อชีวิตขอให้รายการคุณเนี่ยเจริญเจริญก้าวหน้าไปไกลๆเลยค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ความพยายามของหนูก็มีคนเห็น หลายครั้งที่หนูท้อที่หนูเหนื่อย แต่เวลาหันกลับมาเจอครอบครัว เราก็จะบอกกับตัวเองเสมอว่าสู้นะมิ้น ที่เหนื่อยก็เพราะครอบครัว สักวันหนึ่งก็จะมีคนเห็นเหมือนที่รายการเห็นเราในวันนี้ ขอบคุณจากใจทุกๆคนค่ะ ชมพูนุช เทศหลัด
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
พี่ปุ๊กอะหาเงินคนเดียวแกขยันมาก
เขาก็ต้องดูแลสามีที่ป่วยติดเตียง ลูกก็ยังเรียนหนังสืออยู่
ล้างจานขายของ
ทำงานหนักมาก
เขาจะล้างหลายร้านมากอะค่ะ
ขยันนะคะเหนื่อยแค่ไหนเขาก็อดทนนะคะ
ก็คือรายได้ที่พี่ปุ๊กอดหลับอดนอนทำงานเยอะๆแบบนี้คือจะหมดไปค่ากินค่าที่จะต้องดูแลสามีของพี่ปุ๊กด้วย
ใช่ค่ะเหนื่อยท้อมากเหนื่อยค่ะเงินจะซื้อข้าวยังไม่มีเลยค่ะ